สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาที่ Jewelry Trade Center นะครับ เป็นแหล่งรวม Jewelry ต่างๆ ที่เป็น raw materials นะครับ พวกพลอย uncut เอยอะไรเอยจากทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าข้างในนะครับ มีอะไรขายกันบ้างนะครับ เราอยู่ตรงโซนสีลมก็เลยวัดแขกมานิดนึงนะครับ โรงแรม Holiday Inn เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ อยู่ด้านหลัง ใครไม่เคยมา มาได้นะครับนี่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนั้นก็มีแบบย้อมทั้งล็อกเลย โอ้โห อันนี้แบบว่าของแท้นี่เป็นแสนล้าน วงหนึ่งนี่เป็นพันล้าน โอ้
เนี่ย
อือหือ
อันนี้เนื้อใส
โอ้
อันนี้ก็จะนี่ก็จะ
โห คือถ้ามีอันเนี้ยสักสักอันหนึ่งนะ อุ้ยของแปลกๆเยอะนะ ร้านนี้ใหญ่มาก อันนี้เป็นผลึกยักษ์สามแสน ตอนนี้นะครับผมอยู่ด้านในของ Jewelry Trade Center แล้วนะครับ Layout นะครับก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างแฟชั่นนะครับ มีร้านเสื้อผ้านะครับ ร้านรองเท้า ร้านอะไรอย่างงี้ รวมกับร้านจิวเวลรี่นะครับ นี่ Rose Quartz Aquamarine yes these are very nice stones Cat's eye การเรียงของผลึกเนี่ย มันทำให้เวลาแสงลงไปตกกระทบนะครับ เกิดลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับตาแมว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าตาแมวที่ว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาก็สูงด้วยนะ This one how much let's say สามแสนแบบนี้ เวลาเจอแสงนะฮะ เห็นไหมเออเออเหมือนเวลามันมองไปมองมานะ ให้ feeling แบบนั้นเลยไพลินจากศรีลังกานะครับ ว้าวหายากด้วยพอดีผมมาตามหา sample นะครับ ที่จะนำไปสอนนำไปให้เป็นตัวอย่างกันนะครับ การดูสีนะครับ ดูสีที่เป็นสีย้อมนะครับ ผมเองไม่มีนะเลยต้องมาหานะครับ แล้วก็มาเจอร้านนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนะฮะด้านล่างก็คือจะเป็นโซนหินทุกชนิดในโลกนะครับ ส่วนมากจะเป็นคนอินเดียคนปากีสถานนะครับ ชาวต่างชาติ เอาพลอยต่างๆ จากแอฟริกาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ อินเดียเองก็มีเยอะนะครับ เอามาขายกัน ร้านนี้ชื่อว่าร้าน ดี ดี Thailand ตัวอย่างพวกนี้นะครับ เป็น Type C นะครับ ดูยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไปสอนในเชิงลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าดู ดูยังไงบางอันก็สีจะดูด้านๆหน่อยนะครับ แต่อันนี้น่าจะฉ่ำสุด
อย่างนี้ตัวหนึ่งก็พันสองร้อยบาท
ที่ดูยังไงมันย้อมไม่ย้อมเนี่ยไม่งงเหรอครับ
มันดูลำบากนะฮะ <laughs> ไม่ดูปั๊บรู้เลยมันต้องสัมผัสกับมันอยู่เรื่อยๆแล้วก็อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่พวกนี้พวกนี้สีแท้แน่นอน ถ้าเป็นหยกนะครับ
ครับ อันนี้หยกย้อมมันจะมีพวกสีจัดๆหน่อยอ่ะ
นี่นั่นนั่น
มีมีหลายๆสี
อันนี้ไหมฮะ อันนี้ก็ย้อมเนี่ย
อันนี้
อันนี้ย้อม
อันนี้อันนี้ก็ยอม
ครับ
ส่วนมากมันจะอย่างเงี้ยมันแต่ที่ที่เขาย้อมนั้นมันจะสีม่วงจัดๆเหลืองด้วยเขียวด้วย
อันนั้น อันนี้ B อันนี้หยก B หยกอาบน้ำ
หยกอาบน้ำ
หยก B ครับ แล้วก็อันนี้หยก Type C พวกนี้ Type C หมดเลย Type C คือมีการผ่านการย้อมนะครับ
ส่วนมากมันต้องไปเข้าเครื่อง
ส่วนมากต้องไปเข้าเครื่องถึงจะดูออก อ๋อ
เนี่ยสีม่วงจะเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้น่าจะหมดเลยย้อมเนี่ยแต่พยายามทำให้มันดูคล้ายธรรมชาตินะฮะดู โอ้นี่วงเท่าไหร่ครับพี่
สี นี่ก็สีแท้ๆวงหนึ่งก็สองสามพันขึ้นไปจนถึงห้าพันหกพันแล้วแต่ว่าสีทั่วไม่ทั่วสวยไม่สวย
สองสามพัน ห้าพันแต่นี่มันก็เป็นสีย้อมเหมือนกัน วิธีการทำ
พวกนี้พวกนี้รู้สึกจะยอม
เนี่ยอันนี้ถ้าถ้าแท้นี่วงนี้เป็นเป็นหลักหลายล้านนะครับอือหือ
อันนี้เนื้อใส
โอ้
อันนี้ก็จะนี่ก็จะอันนี้ก็มีใบเซอร์อันนี้จะยอมเขาก็ลงไว้เลยย้อมก็ย้อม
โห โอ้โห อันนี้
อืมอย่างนี้วงหนึ่งก็มีตั้งแต่ตั้งแต่หมื่นหมื่นหมื่นเศษเศษขึ้นไปหลายหมื่น
ว้าว ก็ยังเป็นต้องต้องเป็นหมื่นนะครับ
ถ้าอย่างเงี้ยถูกหน่อย ก็ก็เนื้อมันเนื้อแก้วเนี่ยฮะ
อืมโคตร
อันนี้ก็ย้อมเหมือนกัน
โคตรอึดเลย
เนี่ยแต่มันด่างๆนี้มันก็เขียวจริงแต่มันก็ถูก
โอ้อันนี้คืออาจจะย้อมแบบว่าไม่ไม่เนียนเท่าไหร่
แล้วก็มี
เห็นไหม
เนี่ยพวกนี้
ตรงนี้
อันนี้อันหนึ่งแปดร้อย
อืม อันนั้นก็มีแบบย้อมทั้งล็อกเลย
เนี่ยอันนี้ก็เนื้อใสประเภทเดียวกับอย่างนู้นเลย
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าของแท้นี่เป็นแสนล้าน วงหนึ่งนี่เป็นพันล้าน โอ้
เนี่ย
ถูกต้องเลยครับ
เพราะว่าเมืองไทยมันมันตลาดมันแคบมันไม่กว้างของพวกนี้จะไปอยู่นู่นหมด
จริงจริงจริงคนไทยยังไม่กล้าเล่นกันระดับโหด จะมีเหลือบๆนะครับที่แบบว่าดูแล้ว มันเป็นมีความพลาสติกพลาสติกข้างในนิดหนึ่งนะครับพอลิเมอร์พอลิเมอร์คือถ้ามี
นี่
อันเนี้ยสักสักอันหนึ่งนะของจริงนะ สบายเลยเดี๋ยวเราจะเลือกเลยนะครับว่าเลือกอะไรไปสอนกันบ้างนี่นะครับ
ตัวตัวหนึ่งก็
หยก B นะครับ
เจ็ดร้อยบาท
หยกอาบน้ำ Type C นี่ ตะกรุดชุบพลาสติกนะย้อมสีต่างๆ คือเหลือความเป็นหยกน้อยมากนะครับ
เจ้าคุณ
วงละพันสองนะครับ
แก้วฝนเหล็ก
อันนี้วงละสามร้อยนะเป็นหยก
อ่า
B
หยก B
หยก B แต่ว่าหยก
ไอ้อย่างนี้ก็เป็น A
อันนี้ผมว่าน่าจะค่อนๆไปทาง
ครับ
C บ้างนะ
อย่างนี้เส้นหนึ่งห้าร้อย
B นะครับ C
อย่างนี้เส้นเยอะแต่มันมันมองไม่ค่อยเห็น
สี่ชิ้นนะครับที่เขาบอกว่าให้ที่
ครับ
สองพันแปด แหล่งรวมจริงๆเลยนะครับพลอยหลากชนิดนะครับ Amethyst รวมไปถึงทัวมาลีนนะครับ Aventurine Hematite Fluorite พลอยทุกชนิดที่มีในสารบบโลกเรานะครับถูกนำมารวมไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับ Topaz Citrine Rose Quartz Tanzanite เก่ามาก คนเดินแทบจะไม่มีเลยนะครับ เงียบเหงาอย่างนี้มานะครับ แต่ของเยอะมาก คือความตั้งใจยังมีนะครับ ของเขิงยังโชว์กันเต็มเลย โอปอลย้อมสีก็มี อันนี้อีกร้านหนึ่งที่ขายหยกนะครับ หยกนะครับ ร้านนี้หยกล้วนๆเลยนะครับ สวยๆก็มีโดนัทนั้นสวยดี อันนี้แพงไหมครับ
ชิ้นใหญ่นะคะที่เป็นโดนัทนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อ ชิ้นนั้นประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ
เป็น Type A เลยป่ะครับ
Type A ค่ะ
แล้วพระแม่กวนอิมข้างๆล่ะครับ
องค์นั้น สี่หมื่นห้าพัน ค่ะ
อืม สี่หมื่นห้าราคาดีอยู่นะเนี่ย สวยจัง โอ้ ร้านนี้ขายของแปลกเยอะมากเลยนะครับ พวกด้านบนนี้น่าจะเป็น agate นะครับ นี่นี่ water agate ต่างๆนะ เปลือกหอยล้านปีก็มีนะครับ Fossils กบที่แบบว่าอ้าปากแล้วใช้แบบความเป็นธรรมชาตินะ เอ้ย ตัวนี้แปลกมาก ตัวนี้เท่จริงๆ ศิลปะมากเลยเนี่ย มีเสือนะครับ พวกนี้เป็นอะไรครับ agate หมดเลยนะครับ บางส่วนที่สีม่วงก็เป็น amethyst นะครับ ข้างในมีน้ำ อืม อุ้ยของแปลกๆเยอะนะ ร้านนี้ถ้าคุณพ่อผมมานี่เขาจะชอบเนี่ยนี่อ่ามีหยกด้วยนี่ ธรรมชาติอยู่นะ สามชิ้นห้าหมื่นห้าอันนี้น่าจะเป็นไม้นะอ๋อ obsidian เหรอ ว้าว obsidian เห็นภูเขาไฟ อืม เพลินมากนะครับร้านนี้ ไพไรท์ อื้อหือ เหมือนทองจริงๆเลยนะเนี่ย พวก malachite นะครับ malachite Black Star Sapphire โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ ที่เจ๋งคือ Amethyst ใหญ่มาก อันนี้เป็นตกผลึกยักษ์นะครับ หืม จากบราซิล น้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กิโลเลยนะครับ เอาไปตั้งที่บ้านเป็นงาน art art ได้เลย หรือเอาไว้แบบเขาเรียกว่าบำบัดได้นะ Amethyst นี่มีความเชื่อว่าสามารถบำบัด Amethyst ก็มาจากหลายที่หลายแห่งนะครับ อุรุกวัย บราซิล อินเดีย Orange Sapphire โอ้ เยอะมาก อ้อทับทิมอาจจะเป็นแบบสี pink อันนี้เป็น chalcedony ใช่ไหมครับ
Chalcedony
พวกคล้ายๆ agate ไหม
คล้ายๆกันอ่ะ
คล้ายๆ agate ใช่ไหมครับ
อืมคล้ายๆ
อันนี้มีความใสพอสมควรเลยนะ
ตระกูลเดียวกันสงสัย
ถ้าดูแล้วคล้ายหยกเหมือนกันนะครับ ดูแล้วคล้ายหยกสี blue เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดูกัน เม็ดนี้พี่เขาคิดให้พันสองเนาะ ของเยอะมากนะร้านนี้เป็นแบบหลากหลายชนิดหินแบบเพียบมาชมกันได้นะครับ ชื่อร้านว่าอะไรนะครับ
ร้านพรชัยอินเตอร์
พรชัยอินเตอร์มาหาเฮียเขาได้นะครับ เดินมาแล้วเจอนี่เลยครับ Lab Grown Diamond นะครับ เพชรที่ถูกสร้างและ lab นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามกันดูว่ากะรัตหนึ่งแพงไหมนะครับ พวกนี้เป็น lab grown diamond เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ขายยังไงครับราคาประมาณกะรัตหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
มันมีหลายคุณภาพ มันมีตั้งแต่สามหมื่นกว่าจนถึงแปดหมื่น
สามถึงแปดหมื่น
จ้ะ
อืมสองแสนบาท ถ้าเป็นเพชรปกติก็ต้องเป็นหลายล้าน
เอ่อคงจะเป็นล้าน
เป็นล้าน
ใกล้ๆล้าน
คือหนึ่งในห้าของราคาเพชรนะฮะประมาณเขาผลิตกันที่ไหนครับ
ที่อินเดียค่ะ
อ๋อตอนนี้อินเดียก็ผลิตจีนก็ผลิตเนาะ
แต่ว่าของอินเดียเขาจะเขาจะเก่งเรื่องการเจียเพชรนะคะ
อ๋อผลิตเสร็จเจียด้วย
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เพชรมันแพงมาก
อ๋อ
แล้วต่อไปเพชรมันก็จะหายากคนก็จะมาใช้นี่กันเยอะ ราคามันย่อมเยาวกว่า
ใช่
แต่มันทุกอย่างความแข็งค่าคาร์บอนธาตุเหมือนเพชรทุกอย่างเพียงแต่ว่าคนทำผลิตขึ้นให้มันเร็วขึ้นเท่านั้นเองแค่ไม่แค่ไม่กี่อาทิตย์แต่ถ้ารอเพชรแท้เนี่ยมันอยู่ใน
อืม
ชั้นใต้ดินกว่ามันจะเอาขึ้นมากว่าอะไรก็เป็นร้อยเป็นพันปีกว่าจะได้สักก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องไปหา ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ผลิตในแลบมันจะไม่มีสารปนเปื้อน
อืม
แล้วมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
อ๋ออันนี้สำคัญนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินทั่วๆไหนๆก็มาแล้วนะครับไหนๆก็มาแล้วก็ดูครับที่ว่ามีอะไรกันบ้างที่นี่ มีร้านนี้ขายหยก Nephrite นะครับงานแกะ สวยนะฮะมาจากเมืองจีนนะครับ นี่งานสไตล์แบบไทยนะครับพระพุทธรูปองค์นี้เสียดายร้านนี้ไม่ได้เปิดนะพระแม่กวนอิมพันมือองค์นี้โอ้โห ดูแขนท่านนะครับสุดๆแกะได้เจ๋งมากนี่พระแก้วมรกตก็มีนะครับสุดยอดร้านนี้เดี๋ยวคราวหน้าต้องมาครับวันนี้ปิดตึก Jewelry Trade Center นะครับที่สีลมนะครับก็เป็นอีกแหล่งช้อปปิ้งสำหรับคนที่ชอบเพชรพลอยนะครับมีหยกบ้างเล็กน้อยนะครับวันนี้พาไปชมหยกย้อมสีนะครับแล้วก็พาไปชมสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมพาไปชมสถานที่ใหม่ๆนะครับที่มีความน่าสนใจมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ gemstones นะครับเพชรพลอยต่างๆนะครับวันนี้ สวัสดีครับ เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่มาช้อปปิ้งหาหยกเก๊นะครับสนุกสนานนะครับแพงไปหรือเปล่าหรือถูกไปไหมนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับถือว่าได้วิชาแล้วกันนะครับ